สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ อะไรวะ เพชรนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง มา เราจะได้ตัวอะไร อุ้ย ได้น้องหมูหมูนะครับ จะเปิดอีก ได้หมู อืมมันนี่แค่นี้หนึ่งในสองธรรมดานะครับ หมูยังดีกว่าหนึ่งในสองยังดีอุ้ยได้ไม่ขีดกันลอกไม่ต้องอัปเกรดนะครับ อืม อืม ถึงเราจะหมดนะครับ เราต้องสะสมสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ my god ผมเพิ่งเข้ามาบ้านผมเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆถ้าผมเจออะไร เจอน้องตัวนี้ครับ ดีมากหนึ่งในหนึ่งเป็นแปดหนึ่งในหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยอย่างดีอ่ะมาแล้วจ้าพี่ฟักเร็วขึ้นได้ที่เราไล่นี่มาไปครับผมฟักต้นไทยร้อยไปครับผมครับร้อยยี่สิบห้าขอบคุณครับโอเคครับผมมาอีดอีดอีดกดตึงอุ้ยหนึ่งในสามไม่เป็นไรครับน้องหมาขอดูดีดิอุ้ยอันนี้ดียารับกวางว้าช้างหนึ่งในสี่สิบห้าได้น้องเราเรามาตีคืออะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันก็หนึ่งในสิบห้านะครับดีเหมือนกันอุ้ยของเขาหนึ่งในห้าล้านเจ็ดว้าวเขาโคตรดีเลยผมยังมาต้นๆอยู่เลยอ่ะกระเป๋าเรียบร้อยโอเคมาสัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีนี่เลยนะครับตัวดีตัวดังที่ผมเลือกได้เลยอุ้ยหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดีอยู่เลยอืมในฟลามิงโก้นะครับเก๋ไก๋พันว่าบวกหนึ่งด้วยไม่คูณหนึ่งอุ้ยคูณสองเงินมันจะคูณสอง ล่าได้รถแค่มานะครับ อันนี้คือน้องกระรอกเจ้าเดิมโอ้ย มาแล้วครับ ตุ๊กตาทองคำอืมแต่ลูกหมู รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลย มาแล้ว มันน่าเดิมเกินไปไหมเนี่ย เอาจริงมันน่าเดิมอุ้ยนี่ไงในสองร้อยงูม่วง โอ้ยนี่ไงหนึ่งหนึ่งในหนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งในสามน้องหมานะครับ แค่หนึ่งในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้วแม่ เฮ้ยในสีไม่ค่อยดีอ่ะ เอ้ยหนึ่งในหนึ่งร้อยเป็นสิบอูด ดีขึ้นเยอะนะครับทีมผมตอนนี้ เอ้ยก็ไม่ต้องได้สุนัข สุนัขมากันไปแล้วเนี่ยหนึ่งสองเองไก่ต้อง โอ้ในสี่สิบมาก็ดีอยู่นะครับ เฮ้ยเป็นหนึ่งในสามร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวรอครับคูณนะครับ คูณสี่ อย่างดี อีกเก้าครั้งมันจะได้ลูกเต๋าทองคำอุ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบนิ้ว ก็หนึ่งในสองแล้วเออผมไม่อยากได้น้องหมา เปลี่ยนบ้างโอ้มันก็ โอ้ยหนึ่งยี่สิบ เด็ดเด้อ ม่วง ม่วง หนึ่งในเก้ากวาง โอ้น้องแมว มาอัปเกรดบ้างครับ ผมต้องการจอลลี่อีเวนต์เนี่ย สองพันห้าร้อยเลย มาครับ จะได้ตัวแล้วจะได้ตัวแล้วโอ้ยน่า หายใจ ได้ใจในสองมา ตอนคำซ้ำชอบ ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยตัวอื่นว่าง ว้าวหนึ่งในหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนักไม่ ดูสิว้าวก็ดีเลย นี่ อย่างดีนะตัวที่มีดีๆอ่ะ นี่ รักแม่นี่มันแปดร้อยเจ็ดสิบก็ได้เล่นออกมาแล้ว มันตัวที่ดีกว่า จะเข้าอะไรหนึ่งในสิบหนึ่งในสิบเอ็ด ก็มันดีอะไรมาก ว้าวหนึ่งในสามพันสามร้อยห้าสิบ อุ้ยของดีอ่ะ มันชื่ออะไรนะหมีน้ำขิงเหรอหายาก อ่าแล้ว ได้ลองหมูก็ไปปลด ที่เขาได้ไง ฮะ หมีน้ำขิงได้ นี่น้องแมว อีกสี่ครั้งจะได้ลูกดอกทองคำ เฮ้ยหนึ่งในสองพันสามร้อยห้าสิบปลาโลมาเหรอ ดีมากครับดีมาก น้องหมา โอเคหนึ่งในสิบห้า ว้าวหนึ่งในสามร้อยห้าสิบมันเออเขาเรียกว่าอะไรนะตัวอะไรสักอันนี้แหละ เงินคูณหกจ้ะ นี่น้องปลาโลมา มาแล้วตัวดีๆตัวใหม่โอ้ยชื่อใจ ปิ้นนี่ เหนื่อยใจครับ ในยี่สิบสุนัขจิ้งจอกนะ นี่ได้น้องไก่แยะ ได้กันเล่า โอ้รถ ว้าวได้สักทีหนึ่งในสองร้อยยี่สิบห้า ได้น้องเกะเจ้าเดิม ก็หนึ่งร้อยหนึ่งในหนึ่งร้อยสิบน้องเต่านะครับ เฮ้ยฮอกกี้หมา ได้อยู่ไหมทุกคนคิดว่า ถ้าทุกคนคิดว่าดีก็คอมเมนต์ได้ครับเอ้ย พันแปดร้อยห้าสิบสุนัขไม่มาอีกแล้ว มาเป็นกลุ่มก้อนกับเราอีกแล้ว ได้ สุนัขมา โอ้โห แปดดีมากมั้ง เลยในเรื่องคม บอกบ้าในละเจ็ดร้อยห้าสิบที่ปะ นะ โอ้ในละสองร้อยห้านะหมาน้ำ อืมในสี จุ๊มแกอะไร เขียนไว้แวบแบบเสียงออร่า โอ้หนึ่งเอาสิบลามากนะครับ อืมห้าคาราตี้เหรอคาราตี้ คอเจน มัวไปใหญ่เลยเรา น่าจะตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เอ้ยหนึ่งในสามสองบัวมา โอ้ย ไม่มี โอ้ไม่ได้ตัวนั้นหนึ่งในหกหมื่นห้าพันกว่า และไก่นี่อีกแล้ว เบื่อไก่นั้นเนี่ย ขอตัว เป็นล้านหน่อย มาครับต่อเมื่อกี้ผมแอบเล่นไปสักพักหนึ่ง เราได้น้องตัวนี้มาครับชื่อน้องแมวหนึ่งในหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่คืออะไร คืออะไรเนี่ย หมาน้ำเอาหมาน้ำเราก็มีแล้ว แต่นี่เป็นตัวแบบแรหรือเปล่า เฮ้ยนี่ก็มีนี่คือน้องลิงเหรอ เราเปิดที่น้องลิงนะครับผม ให้น้องหมู นี่เรามี ลูกเต๋าทองคำและในการอัพ ของแบบนั้นทุกคนคนเองเขาไปไกลแล้วอ่ะ ทุกคนอะไรเรียกเป็นใครของคุณลองดูสิแจก กันเฮ้ยมันได้เหมือนกันเหรอ ผมว่าอาจจะนำมาลูกเต๋าทองคำ ทองคำเงางาม คันเดมา ตามฟ้า เราจะห้าพัน มา ลูกเต๋าละ มาแล้วครับ โอ้ยน้องกระต่าย และน้องกวางครับทุกคน น้องเป็ด เกมเอ่อคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะก็ก็ก็แค่แบบ สุ่มอะไรนี้ ผมสัตว์เลี้ยง โอ้ยอะไรเนี่ยน้องหมูได้ไง โอ้ยคาวมัตตี้คือน้องหมาพันธุ์อะไรเนี่ย ว้าวในนะห้าสิบห้าเฮกเตอร์นะครับ กระต่าย หนึ่งในเก้าสิบสอน เอออยากรู้เหมือนกันนะเพราะเธอถ้าเรามาเอาแบบมาสลับกันแบบเนี้ยแบบ มา เออลดลดลดเยอะเกินนี่ไหมหนึ่งในยี่สิบล้านคนดูดิเขาอย่างดีเลยแต่ของเราไม่มีอะไร โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสิงโต ดีดีแบบไม่อยากจะพูด ดีแบบดีมาก มาแล้ว สุดท้ายจะมาพาเราไปเจอกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไก่งวง เขาจะโพสเล่นครับ โอ้ยหนึ่งในสองสี่พันเอ้ยหนึ่งในสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จังดีเขาชื่ออะไรนะก๊อบลินเหรอ ว้าว โอ้ยหนึ่งในเจ็ดเอ้ย โอ้ไม่มันไม่หลักพันเยอะจะมาสักหน่อยนะ นั่น เฮ้ย ซึ่งใช้คูสิบลามาอีกแล้วเว้ยอาม่า เด็ดเอ้ยหนึ่งในสองร้อยยี่สิบห้ามาน้ำ กระต่าย เฮ้ย เอาสตาร์ก็ได้ โอ้ โอ้ ผมไม่เมื่อยกว่าแล้วเนี่ย ไก่ เนี่ยเนี่ยน่ะน่ะน่ะนั่นกระต่าย โอ้ คูณสิบสิบเอ็ดสอง สาม สามไปเลยครับผมมา ตีทองคำ โอ้ ไม่เต๋า โอ้โห อุ้ยไม่ใช่ปลาปักเป้าหนึ่งในเท่าไหร่วะ โอ้โห ช้าง ลูกเต๋าทองคำมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวดีๆดิเฮ้ย เห็นไหมนะใครคอมเมนต์ก็ได้นะว่าวิธี เนี่ยเดี๋ยว คอมเมนต์ก็ได้นะ คอมเมนต์ก็ได้นะว่า โอ้ย หนึ่งในหนึ่งเป็นสี่พันสามร้อย ดีเกิน เกินไปเกินไปครับ เกินไปไหม ผมว่าตรงนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้จะดีนะ เกินไป เกินเกินเกินของจริงในหนึ่งในหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณตรงนี้กันบ้างหน่อย อะไรอ่ะ ว้าวมีลูกเต๋าอันนี้ด้วย ว้าว กล่อง ไม่รู้เรื่องเลยครับ จะไปฟักแบบไข่ไหมครับ เราฟักด้วย เพื่ออะไร อ๋อเนี่ย น้องน่ารักจังเลย น้องน่าของเสียลามาก นี่ครับน้องชื่อว่ามันเกิดความอันขึ้น ว้าวดีจัดเลย เป็นแลด้วย อืม โหไม่ใช่เจอหมาป่าไหม หมาป่าเดียวดายไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะครับ อุ้ยไม่ใช่อะไรวะเสนไหม มา ถ้าตัวนี้หนึ่งในห้าร้อยห้าสิบหมูเด้ง หมูเด้งอ่ะ นี่ครับ ฮิปโปหมูเด้งหนึ่งในห้าร้อยห้าสิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่เจอแบบหมาน้ำสีน้ำเงิน อุ้ยเลือดไปหนึ่งในแปดพัน โอ้ เอ๊ะ เกมมันคือสกอร์เปียน สกอร์เปียน มาครับ โอ้หนึ่งในสิบ ครับผม ครับ มาสุ่มต่อ หนึ่งในสิบแปด มาน้องหมา อยากได้ตัว ปกติแบบนี้บ้างอุ้ยยังได้หนึ่งร้อยห้าสิบไปกระโดดฉลามฉลาม โอ้โหหนึ่งสิบไป ลูกสาวทองคำ เฮ้ย โอ้ย น้องหมู เพื่อนได้ตัวอะไรอ่ะ ได้เพื่อนได้ตัวดีแต่เราไม่ได้ตัวดีเลย อุ้ยได้นายสามร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ หนึ่งในสี่สิบนกแก้วเองเหรอ หนึ่งในห้าหมา ว้าวเอนเตอร์มาเราอัปเกรดเลยนะกันนะครับ จูลี่อีเวนต์ มาแล้วครับผม จูลี่อีเวนต์ ว้าว มา ฟาร์มอะไรต่อดี ทำอะไรได้ โอ้ นี่เราจะมีเหรอเร็ว เลย หาย บูท ม้วนอัตโนมัติเออโชคดีนี่ มาดูนะครับ มาอัตโนมัตินะครับ อุ้ยน้องหมูดิ้ง ว้าวมาแล้ว ลาม่าไม่เป็นไร เอามาได้อันนี้ด้วยว้าว จึ๊บหนึ่งในสี่น้องกระต่าย ไปครับน้องกระต่ายมาเดิม ไปดีๆ หยุด อุ้ยอุ้ย อุ้ยสามพัน อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับเราอุ้ยเปิดได้แล้วนี่ แม็กพัน เปิด อ๋อ สี่สิบห้าสิบ เชอรี่เคส เชอรี่คุกกี้เหรอ มาลองดูเปิดดู ว้าวอันนี้คือมันพูดคืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจซื้อเปิดตรงนี้ไปเลย ได้เลยคูณสกัง มันคือสกัง คือสกัง เจอโอ้ยไอตัวอะไรก็ไม่รู้ มาแล้ว โอ้ยไม่ได้อะไร เอา โอเคนะครับ นี่ เรามีร้อยสิบห้า ไปตรงนี้ครับ จูลี่เหรอจูลี่คอย จะลองไปตรงนี้ดู แล้วก็เรามาเส้นสิ่งตรงนี้ โอ้ย ไม่ดี เจอเจลลี่ด้วย เจอเจลลี่สองเมื่อกี้ไม่ได้ มาแล้วโอ้ยหนึ่งในสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อุ้ยเมื่อกี้มีมันกอด้วยครับ โอเคนะคะแล้วเลิกสุ่มและนี่คือ เงิน หนึ่งจุดห้าเค มาครับโป๊ะมาตรงนี้ เจลลี่ มาทางนี้บ้างครับ โอ้โห โอเคนะครับ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้ว